สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้เลยนะครับโอ้โห ลิเวอร์พูลกับแมนยูครับหงแดงวันนี้ครับเละเทะนะครับสำหรับแมนยูครับโดนลิเวอร์พูลอัดไป 4-0 ครับคาแอนฟิลด์ครับสุดมันจริงๆนะครับโดนสอนบอลหน่อยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซาร่าเบิ้ลครับหงหั่นศพผีแดงครับ4-0ครับแซงเรือใบสีฟ้าก็คือแมนซิตี้นำจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ ลิเวอร์พูลครับย้ำแค้นครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ไม่ยากครับ4-0ครับในศึกแดงเดือดพร้อมกับแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นจ่าฝูงชั่วคราวในเกมเมื่อกี้เองนะครับโอ้โหซาร่า2ลูกเลยนะครับลุยดิอาซอีกนะครับ ลิเวอร์พูลครับส่งลุยดิอาซครับลงเล่นแนวรุกร่วมกับโมเมดซาร่าแล้วก็ซาดิโอมาเน่ครับส่วนแมนยูครับมาในระบบ3เซนเตอร์ครับกับส่งฟิลโจนนะครับลงช่วยเกมรับส่วนแนวรุกไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดที่เพิ่งสูญเสียลูกชายตอนคลอดนะครับ เริ่มเกมมาได้5นาทีครับลิเวอร์พูลออกนำเลยครับ1-0อย่างรวดเร็วนะครับจากการโจมตีเกมรับผีแดงเนี่ยฝั่งซ้ายโมเมดซาร่าหลุดเข้ามาก่อนถวายพานให้กับลุยดิอาซไปง่ายๆเข้าไปครับโอ้โห สนามแทบแตกครับลูกแรกมาแล้วนะครับ นาทีที่10ครับสถานการณ์ของผีแดงเนี่ยมีปัญหาต่อเนื่องครับเมื่อปอปอกบาบาดเจ็บครับเล่นต่อไม่ไหวครับราฟรังนิกนะจึงส่งเจสซี่ลินการ์ดลงเล่นแทนเลยโอ้เล่นได้แป๊บเดียวปอปอกบานะครับ หงแดงก็มีโอกาสต่อเนื่องครับนาทีที่16กับอาติโกคันตาร่าครับจ่ายบอลให้มานี่ครับลากไปซัดหน้าเขตโทษครับบอลแฉลบผู้เล่นทีมเยือนนิดเดียว เจ้าถิ่นครับโอ้โห 2-0 ครับจนได้ครับในนาทีที่22เองนะครับทำการโดยการทำชิ่งครับกันอย่างสุดยอดอย่างมาเน่ครับตวัดบอลให้ซาร่าครับสอดไปจับ1จังหวะก่อนยิงด้วยซ้ายผ่านดาบิดดิเกอาครับเข้าไปโอ้โหลูกนี้สวยงามเหมือนกันนะครับแต่นิดเดียวนะครับ หงแดงครับส่งบอลตุงตะข่ายได้อีกนะครับในนาทีที่35ครับจากฟาบินโญ่ครับเก็บบอลในหน้าเขตโทษครับก่อนตวัดให้ดิโก้ดาลุยดิอาสครับยิงง่ายๆครับเข้าไปถ้าว่าดิอาสเนี่ยถูกจับล้ำหน้าครับจึงไม่ได้ประตูเพิ่มครับจากนั้นจบครึ่งแรกครับหงแดงนำสบาย2-0นะครับ ครึ่งหลังครับรูปเกมของแมนยูเนี่ยดีขึ้นครับชัดเจนเลยนะเป็นฝ่ายบอลทำเกมรุกได้ดีนะครับกว่าครึ่งแรกมากหลังจากที่ถอดฟิลโจนครับออกแล้วส่งตัวรุกอย่างเจดอนซานโชลงมาแทน โอ้โหนาทีที่64ครับแมนยูมีโอกาสตีไข่แตกครับเมื่อซานโชเนี่ยแหวกทางซ้ายก่อนจ่ายทะลุช่องให้แรชฟอร์ดนะครับสอดปิงติดเซฟครับของอลิสันเบเกอร์ครับจังหวะแรกเนี่ยเจสซี่ลินการ์ดได้ซ้ำก็ติดเซฟอีกนะครับจากนั้นครับผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าครับแต่จากภาพช้าไม่ได้ล้ำเลยนะครับลูกนั้น ว่าครับกลับเป็นหงแดงครับที่หนีเป็น3-0ในอีก4นาทีถัดมาครับจากการลุ้นยิงครั้งแรกครับครึ่งหลังเลยนะครับของลุยดิอาสครับได้บอลฝั่งซ้ายก่อนจ่ายเข้าตรง และมาเน่เนี่ยตวัดยิงด้วยซ้ายครับส่งบอลเบียดเสาเข้าไปอย่างสวยงามครับโอ้มาเน่ยิงอีกแล้วนะครับ ก่อนจบเกม 5 นาทีครับลิเวอร์พูลมาได้ประตูที่ 4 ครับจากความผิดพลาดในแนวรับของผีแดงครับที่โดนแย่งบอลเป็นดิโกโชต้านะครับตัวสำรองไหลเข้าเขตโทษให้กับซาร่ายิงฉลับวานบิสซาก้านะครับที่พุ่งบล็อกทำให้บอลเนี่ยลอยข้ามหัวเดวิด เดเคอาเข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็จบเกมครับลิเวอร์พูลยำใหญ่เลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด4-0ครับพร้อมแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนที่เรือใบจะลงสนามในวันพุธนะครับโอ้โห โดนลิเวอร์พูลสอนบอลนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่มันมากครับในแอนฟิลด์สนามแทบแตกจริงๆครับวันนี้โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับประหลัดเราออกบอกเลยว่าสุดจัดลิเวอร์พูลตอนนี้ครับโอ้โหแจ่มมากครับไปกลับครับไปก็ 5-0 ครับกลับมาเล่นในบ้านตัวเองก็ 4-0 โอ้โห ไม่ไหวครับสำหรับแมนยูในตอนนี้นะครับต้องปรับเยอะเลยนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับสวัสดีครับ